วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทะเลนะคะ ทะเลเงียบเหงามากเลยค่ะ ไม่มีคนเลย ห้วยยางนะคะ มีคนคาดหอยอยู่ เพื่อนๆไปดูเขาคาดหอยขาวไหมคะ หอยตลับ ว่าเขาคาดยังไง มีอยู่สามคนละ มีอีกแล้ว มีอยู่สามคน คาดหอย ร้อน จะพาเพื่อนๆไปดูว่าเขาคาดได้ไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาเดินถอยหลัง จะคาดถอยหลัง ลงน้ำตื้นๆค่ะ เข้าหัวแข้งค่ะ คาดไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยสนุกจังเลยค่ะ ก็ใช้เวลานะคะกว่าจะเจอ จะเจอแต่ละลูก แต่ละอัน ต้องใช้เวลา ได้ละอัน อยากเล่นน้ำไหมคะเพื่อนๆ มาเล่นแล้วนะ น้ำเย็นสบายมากค่ะ แถวห้วยยางนะคะ ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มานั่งชมวิวทะเลกินแอปเปิ้ลค่ะ <laughs> ทะเลสวยมากเลยค่ะ ต้องใส่แว่นค่ะ เห็นไหมคะ ทะเลสวยมากๆเลยค่ะ อยากไปดูหอย แต่มันร้อน ร้อนมากๆเลยวันเนี้ย เขาอยู่ในน้ำไง เขาอยู่ในน้ำเขาก็ไม่ร้อนพากันจะไปทำบุญค่ะ พระไม่อยู่วัด เลยต้องมานั่งชิลๆที่ทะเลค่ะ
พรุ่งนี้ไปใหม่ <laughs> ไปทำบุญใหม่ ผม เดี๋ยวผมเห็นผมงอก <laughs> ผมงอกเยอะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากติดตามออยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปใหม่ค่ะ